สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 16 ธันวาคมมีทีเด็ดวิเคราะห์บอลคัดมาให้เพื่อนๆ2คู่นะครับ ผมเริ่มต้นคู่แรกด้วยศึก EFL Championship นะครับเวลาตี 3วันนี้ถือว่าเป็นคู่เด่นประจำวันนะครับเบอร์มิงแฮมจะพบกับเรดดิ้ง เลทเปิดมาต้องว่าเป็นเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมมาต่อเรดดิ้งอยู่ประมาณสัก ราคาปอนะครับ over under อยู่ประมาณ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับวันนี้ต้องบอกว่า FT 1คูณ2เนี่ย จ่ายทีมเหย้าอยู่ประมาณ 2.15 นะครับแล้วจ่ายทีมเยือนชนะอยู่ประมาณ3ไปปลาย 3.6 3.7 อย่างเงี้ยนะครับถ้าเลทเสมออยู่ประมาณสัก3ต้นๆ 3.1 เป็นไปได้นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเลทเปิดมาไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับเอเชียที่กับทุกสำนักอยู่ที่ราคา เจ้าบ้านต่อปอหมดเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเบอร์มิงแฮมอยู่เบอร์ที่14ของลีกนะครับส่วนเรดดิ้งอยู่ที่8เรดดิ้งมี32แต้มนะครับส่วนเบอร์มิงแฮมมี29แต้มต่างกันอยู่ประมาณสัก6อันดับ แล้วก็ตามอยู่ประมาณแค่3แต้มเท่านั้นเองสำหรับเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮม22นัดนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้าน ชนะ7เสมอ8แพ้7นะครับแล้วก็เกมในบ้านอย่างเดียว11เกมเนี่ย ต้องบอกว่าชนะน้อยนะครับชนะ3เสมอ5แพ้3ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ชนะไม่เยอะในบ้านนะครับผลส่วนใหญ่ออกไปทางบอลเสมอ นะครับถ้าเราดูทีมเยือน11เกมเนี่ยชนะ4มากกว่าเล่นในบ้านซะอีกนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมต้องระมัดระวังด้วย นะครับส่วนทีมเยือนเรดดิ้งเหมือนที่ผมบอกไปนะครับมี32แต้ม22นัดชนะ10เสมอ2แพ้10นะครับถือว่าเรดดิ้งนี่เป็นทีมที่กล้าได้กล้าเสียนะครับถ้าดูตัวเลขอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าทำได้24ประตูเสียถึง30ประตูเลยนะครับอันนี้คือภาพรวมนะส่วนเบอร์มิงแฮมนี่ทำได้23ประตูเสีย20ประตูถือว่าเสียน้อยนะครับ ถ้าเกมเยือนอย่างเดียวสำหรับเรดดิ้งนี่ต้องบอกว่าพวกเขา11เกม ชนะ3นะครับเสมอ1แพ้ไปถึง7เกมเรดดิ้งก็ เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับคู่นี้เนี่ยมีโอกาส ออกเสมอพอสมควรเลยเลทเปิดมาราคาปอแน่นอนนะครับบอลในบ้านได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้คือมุมมองของผมนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆไว้ก่อนเลยข้างต้น เรามาดู10นัดหลังสุดต้องบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้านิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยซูมออกอีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะ ดู10นัดหลังสุดต้องบอกว่าพวกเขาเจอกันในเกม แชมเปี้ยนชิพ นะครับแล้วก็มีเกมลีก นัดหนึ่งตั้งแต่ปี 2018 ละไล่มาจนถึงปัจจุบัน อยู่ในลีกรองมาโดยตลอดเลยนะครับถึงแม้ว่าเรดดิ้งแล้วก็เบอร์มิงแฮมเนี่ยจะเป็นทีมที่ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับในสักปี 2000-2010 เนี่ย คุ้นๆที่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอยู่พอสมควรโดยเฉพาะเบอร์มิงแฮมแน่นอนนะครับเพิ่งตกลงไปแต่ว่าเรดดิ้งเนี่ย ผมจำไม่ผิดน่าจะสักปี 2008 2009 อะไรเงี้ยนะครับเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่โอเค ภาพรวมวันนี้ต้องบอกว่าผลงานใกล้เคียงกันนะครับ เรดดิ้งเกมล่าสุดเลยเล่นในบ้านของตัวเองเฉือนเอาชนะเบอร์มิงแฮมมา 2-1 แต่ว่าใครที่เป็นสายเตะมุมต้องระวังนะครับ 6-0 ย้อนไปก่อนหน้านั้นเดือนพฤศจิกายนปี 2021 เล่นที่บ้านเบอร์มิงแฮมก็เป็นเรดดิ้งอีกแล้วนะครับที่เฉือนเบอร์มิงแฮม 2-1 แล้วก็เตะมุมน้อยเตะมุมรวมกัน 3-3 คือ 6 ครั้ง นัดหนึ่งในมีนาคมปี 2021 นะครับเบอร์มิงแฮมเล่นในบ้านเหมือนเดิม เฉือนเอาชนะเรดดิ้งมาอีกแล้วนะครับ 2-1 ไม่ใช่นะครับโทษทีเป็นเบอร์มิงแฮมเล่นในบ้านแต่ว่านัดนี้เนี่ยชนะเรดดิ้งมา 2-1 เตะมุมน้อยผมมองนะครับภาพรวมเตะมุมน้อยมาทั้งหมด 5 เกม แล้วนะครับเตะมุม ไม่ถึง 10 ครั้งใครที่เล่นเตะมุมเต็มเกม under ไว้ก็คาดว่า น่าจะ ได้เงินกันนะครับ ส่วนเอเชียนี่ครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าภายใน 10 เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมจะเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 5 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้เรดดิ้งมาถึง 4 ครั้งนะครับแต่ว่า 2 เกมล่าสุดในปี 2021 แล้วก็ปี 2020 เนี่ย22 เนี่ยเป็นเรดดิ้งที่ชนะเบอร์มิงแฮมทั้งไปทั้งกลับเลยด้วย rate ราคาเสมอแล้วก็ราคา เจ้าบ้านต่อปอนะครับต้องระวังกันด้วยสำหรับทีเด็ดเรดดิ้ง นะครับถ้าพูดถึงความแค้นนะผมมองว่าเบอร์มิงแฮมก็แค้นอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า 2 นัดแล้วติดกันเลยที่ยังไม่สามารถเอาชนะ เรดดิ้งได้เลยนะครับส่วนเอเชียนี่ครับแน่นอนนะครับแพ้มาด้วย rate เสมอกับ rate ต่อราคาปอทำให้เอเชียนครับหลุดมาทางเรดดิ้ง2นัดแต่ว่าภาพรวม 10 นัดหลังสุดเป็นเบอร์มิงแฮมเก็บชัยชนะ 5 ครั้งแล้วก็ทำเงินทั้งหมด 5 ครั้งเลยเสมอ 1 ก็เสมอราคาเหมือนกันเพราะว่า rate อยู่ประมาณราคาเสมอมาโดยตลอดเลยนะครับ ถ้าเราซูมเอาออกมาเพื่อนๆจะเห็นว่าในด้านขวาสุดที่เป็น O ขีดทับ U เนี่ย จะเป็นบอล over มาทั้งหมด 6 นัดแล้วนะครับรวม 10 เกมหลังสุด over 7 under แค่ 3 เกมเท่านั้นเองนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับสาย under นะครับเห็นราคาเสมอ แล้วก็น้ำน้อยๆอย่างนี้คือยิง over มาโดยตลอดเลยนะครับ โอเควันนี้เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมต้องบอกว่าเกมล่าสุดบุกไปเยือนแบล็กพูลทำอะไรกันไม่ได้ด้วย rate เสมอนะครับ rate ออกมาเอเชียนครับอยู่ราคาเสมอเสมอกันมา 0-0 ไม่เสียเงินนะครับแต่ว่า2เกมก่อนหน้านั้นเบอร์มิงแฮมเล่นในบ้านฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์มา1-2วันนั้น rate ต่อราคาปอด้วยหลุดไปนะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งในวันที่9พฤศจิกายนนะครับ เบอร์มิงแฮมยันเสมอสวอนซีมา 2-2 ในบ้านเตะมุมสูงนะครับแล้วก็ต่อราคาปอหลุดอีกแล้วแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดถือว่าแพ้น้อย10เกมหลังสุดทุกรายการเบอร์มิงแฮมเก็บชัยชนะไปทั้งหมด4ครั้ง เสมอไปได้ทั้งหมด4ครั้งแล้วก็แพ้ไป2ครั้งคือเกมแพ้ซันเดอร์แลนด์ในวันที่12พฤศจิกายนนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งคือวันที่22ตุลาคมแพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์มา2-1ที่บ้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์วันนั้น rate แบล็กเบิร์นต่อครึ่งลูกแพ้ 2-1 หลุดนะครับ ทำให้ภาพรวมเอเชียนกับ10นัดหลังสุดทำเงินได้ทั้งหมด5เกมนะครับเสมอ2หลุดไป3เกมแล้วก็ over 5ครั้ง under 5ครั้งนะครับจาก10นัดหลังสุดก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่3ติดต่อกันแล้วนะครับที่ เบอร์มิงแฮมยังไม่สามารถทำเงินได้จากเอเชียแฮนดิแคป แล้วก็มีแค่2แต้มเท่านั้นเองจาก3นัดหลังสุดถือว่าในบ้านเบอร์มิงแฮมยังไม่ค่อยสวยนะครับ เราตัดมาดูที่เรดดิ้งบ้างนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านเพิ่งเฉือนชนะโคเวนที่มา 1-0 เอเชียนแคป rate ราคาเสมอทำเงินนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นราคาบอลต่ำก็ตามนะครับแล้วก่อนหน้านั้นเรดดิ้งเพิ่งโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับบุกไปเฉือนชนะฮันซิตี้มา1-2 เอเชียนแคป rate ราคารองปอชนะทำเงินได้นะครับ ทำให้ลบภาพก่อนหน้านี้เลย ที่8นัดหลังสุดชนะนัดเดียวคือนัดที่ชนะบริสตอลซิตี้ 2-0 นะครับแล้วก็ทำเงินไม่ได้มา2นัดติดนะครับ ต้องบอกว่าเพิ่งกลับมาทำเงินได้2นัดล่าสุดก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับเมื่อ10ธันวาคม5วันที่แล้ว6วันที่แล้วที่ผ่านมาก็เพิ่งชนะโคเวนที่มาในบ้านด้วยแล้วก็ไปเยือนฮันซิตี้ก็เพิ่งโชว์ฟอร์มแกร่งมาด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าบอลเอเชียนคัพเนี่ย10นัดทำเงินได้4ครั้งเสมอ1ถึงแม้ว่าจะหลุดไป5เกมแต่ว่าฟอร์มปัจจุบันยังถือว่ายอดเยี่ยม แล้ววันนี้จะต้องมาเจอเบอร์มิงแฮมที่ฟอร์มไม่ดีนะครับ เล่นในบ้านเพิ่งแพ้ซันเดอร์แลนด์มาด้วยแล้วก็ไปเจอแบ็กพูลเกมเยือนยังไม่ฟื้นส่วนเอเชียนคัพ2เกมหลังสุดเพิ่งแพ้เรดดิ้งมาสดๆวันนี้เรดดิ้งได้เปรียบจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้วย rate ราคาที่ออกมาประมาณสัก เจ้าบ้านต่อราคาปอเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้ น่าสนใจสำหรับทีมเยือนเรดดิ้งนะครับ เราลองกระเถิบลงมาดูที่ผลต่างประตูได้เสีย 5 เกมหลังสุดกันบ้าง นะครับเบอร์มิงแฮมต้องบอกว่าบวกอยู่1บวก0นะครับแต่ว่ายิงประตูเฉลี่ยอยู่ 1 ลูกนะครับก็คือทำได้ 5 ประตูเสีย 5 จาก 5 นัดล่าสุดส่วนเรดดิ้งทำได้ 4 เสีย 5 ติดลบอยู่ก็จริงแต่ว่ายิงประตูเฉลี่ย 0.8 ประตูตรงนี้ผมถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เอเชียนลีกทั้งหมด 5 เกมนะครับด้วยเบอร์มิงแฮม rate ราคาเล่นในบ้านต่อปอเนี่ยทำเงินได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองหลุด 3 นะครับ แล้วส่วนเรดดิ้ง rate ราคามารองปอทั้งเหย้าทั้งเยือน 5 เกมหลังสุดทำเงินทั้งหมด 4 ครั้งหลุดเกมเดียวนะครับถ้าเบอร์มิงแฮม rate over under 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งบอลส่วนใหญ่เป็นบอล under จาก 5 นัดหลังสุดเป็นบอลภายในปีนี้หมดเลยนะครับ ส่วนเรดดิ้ง2ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง over 3 นัด under 2 นัด 2 นัดล่าสุดเป็นบอล under นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมหน้าเบอร์มิงแฮมจะเล่นเกมเยือนเจอเบอร์ลี่วันนี้เล่นในบ้านก็อาจจะต้องฟิตๆหน่อยอย่างน้อยก็ลุ้นไม่แพ้นะครับส่วนเรดดิ้งเกมหน้าจะกลับไปเล่นในบ้านเจอสวอนซีวันนี้มาเล่นเกมเยือนน่าจะหวังผลเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วกลับไปลุ้นเล่นในบ้านชนะ นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย มี rate ให้ดูอยู่นิดนึง นะครับนอกจาก rate ราคาแล้วโยกมาที่ WhoScored นะครับวันนี้เบอร์มิงแฮมเจอเรดดิ้ง ก็ต้องบอกว่า จุดแข็งของเบอร์มิงแฮมคืออะไรนะครับจุดแข็งของเจ้าบ้านนี่คือเกม counter attack นะครับ การโจมตีทางปีกแล้วก็การสร้างโอกาสการเข้าทำ รวมไปถึงลูกกลางอากาศแล้วก็การแย่งบอลจากคู่ต่อสู้อันนี้คือถือว่าเป็นจุดแข็งของเบอร์มิงแฮมนะครับ จุดอ่อนคือไม่สามารถเก็บบอลในเกมรับได้นะครับไม่สามารถเก็บบอลจากการครองบอลได้แล้วก็ เกมรับเนี่ยถูกโจมตีจากการผ่านบอลยาว นะครับแล้วก็ไม่สามารถเล่นเกมรับ กับลูก counter attack ได้ดี เท่าที่ควรนะครับรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงการทำฟาวล์ในเขต dangerous area คือ เหมือนในกรอบเขตโทษอย่างเงี้ยนะครับ เบอร์มิงแฮมสไตล์มีอะไรบ้างนะครับเบอร์มิงแฮมสไตล์เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขามีสไตล์การเล่นที่รองบอล บอลยาวนะครับ cross บอลจากด้านข้างบ่อยแล้วก็ผ่านบอลจากลูกโด่งบ่อยนะครับ เล่นออกทางปีกเยอะนะครับโจมตีทางตัวกลางก็มีให้เห็นเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายแล้วก็มีโอกาส เยอะนะครับในการโจมตีนะครับ ถ้าเราตัดมาดูที่ทีมเยือนเรดดิ้งที่ผมให้ทัศนะไปใกล้เคียงวันนี้ผมออกตัวเลยผมชอบเรดดิ้งนะ เรดดิ้งนี่ถนัดลูก set piece นะครับ การโจมตีจากลูก set piece แล้วก็ลูกกลางอากาศรวมไปถึงการป้องกันจากลูก set piece ถือว่าเป็นจุดแข็งของเรดดิ้งอาจจะมีน้อยกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเรดดิ้งเสียประตูน้อยอ่ะเบอร์มิงแฮมมันเสียประตูเยอะกว่านะครับ แล้วก็เรดดิ้งจุดอ่อนคือ protecting the lead ก็คือว่าการ เล่นเกมรับ จากการโจมตี ที่อาจจะมาจาก leader หรือว่าการโจมตีจากเกมรุกของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีจุดอ่อนที่เหมือนกันคือ keeping possession the ball ก็คือว่าอันนี้คือ very weak คือหนักมากสำหรับ Reading คือ ไม่สามารถเก็บบอลจากการครองบอลได้นะครับ แล้วก็ถูกโจมตีจาก skill ของนักเตะ player ที่เป็น skill ส่วนตัวนะครับ คือหมายความว่าถ้าเจอนักเตะประเภทที่ skill เยอะๆ มีความสามารถเฉพาะตัวเยอะๆ Reading มักจะ มีปัญหาตรงนี้นะครับ สไตล์ของ Reading ที่เหมือนกับเบอร์มิงแฮมอย่างหนึ่งคือ take a lot of shot ก็คือว่ายิงประตูได้เยอะ คือหมายความถ้ามองมันเป็นดาบสองคมนะ คือมีโอกาสทำประตูเยอะ แต่ว่าอาจจะยิงทิ้งยิงขว้าง แล้วก็การผ่านบอลตรงกลางนะครับ รวมไปถึงการยิงไกลด้วย และก็การเล่นบอลยาว ก็คือเบอร์มิงแฮมกับเรดดิ้งเนี่ยผมมองว่าสไตล์ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าเบอร์มิงแฮมจะมีลูก counter attack ที่น่ากลัวกว่าเรดดิ้ง นะครับ แล้วเรามาดูกันบ้างว่านักเตะของเบอร์มิงแฮมปัจจุบันนี้เดี๋ยวผมดูว่ามันจะมีdetail ให้ไหม ไม่มีนะครับ เกมที่แล้วดีกว่าเบอร์มิงแฮมไปเยือนแบล็กพูลทำอะไรไม่ได้นะครับ เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูคือจอร์จรัดดี้นะครับ อีกเซนเตอร์ 2 คนคือดีออนแอนเดอร์สัน แซนเดอร์สันนะครับ อายุยังน้อยอยู่เลยเกิดปี 1999 นะครับ สัญชาติอังกฤษ แล้วก็เซนเตอร์อีกคนหนึ่งที่ได้เป็น Man of the Match เลยคือมาร์คโรเบิร์ต นะครับ แบ็กซ้ายคือออสตันทรัสตี้นะครับ เซนเตอร์กับแบ็กซ้ายนี่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮม แบ็กขวาใช้เป็นแม็กซิมโครินนะครับ ปีกขวาคือจูนินโฮบาคูน่านะครับ ปีกซ้ายใช้เป็นเอมานูเอลลองกิโลนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนคือฮันนิบาลมัชบรีเล่นคู่กับคริสเตียนเบียริกนะครับ แนวรุกอีก 2 คนคือทรอยดินี่แล้วก็ทรอยฮิวชอง ต้องบอกว่าเบอร์มิงแฮมเด็กๆ ล้นทีมเลยอะนะครับ มีผู้เล่นที่อายุ ไม่เกิดหลังเอางี้ดีกว่าเกิด ประมาณสักปี 2000 เนี่ย มีแค่ไม่กี่คนเอง มี คนนี้อายุ 25 นะครับ นี่อายุประมาณสัก 21 22 แบ็กซ้ายก็อยู่ประมาณเนี้ยไม่เกิน 25 ไม่เกิน 24 โอ้ลองเกโลปีกซ้ายนี่เด็กเลย เกิดปี 2000 นะครับ คนนี้เกิดปี 2003 นี่เกิด 1998 แนวรุกคนเดียวเลยนะครับ คือทรอยดินี่ตัวเก่งเลย เราคุ้นหูคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับ เกิดปี 1988 ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกัน เราโยกมาดูที่เรดดิ้งบ้างนะครับ แผน 3-1-4-2 ของเขาผู้รักษาประตูคือโจรัมลี่นะครับ ในขณะเดียวกันเซนเตอร์ 3 คน คนนี้น่าจับตามองนะครับ ก็คือซาลีฟเอ็นเบนกูนะครับ เกิดปี 2002 สัญชาติเซเนกัล อายุยังน้อยนะครับ เกมที่แล้วได้เป็น Man of the Match ด้วย อีกคนหนึ่งคือโทมัสโฮเมดนะครับ อีกคนสุดท้ายคือแอนดี้เยียดอม นะครับ คนนี้ก็เก่านิดนึงเกิดปี 91 มิดฟิลด์ตัวรับมีคนเดียวนะครับ เจฟเฮนดริก เกิดปี 92 แนวรุก โห แนวรุกเรดดิ้งเยอะเลย 6 คนนะครับ เริ่มต้นด้วยปีกซ้ายอย่างอับดุลรามานบาบา อาจจะไม่ได้ยืนปีกเท่าที่ควรนะครับ อาจจะเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ วิงแบ็กฝั่งขวาคือเดวิดฮอยเลต มิดฟิลด์ตัวกลางอีก 2 คนคือโทมัสอินส์นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเทริสฟอร์นา แนวรุกมี 2 คนคือเมเตยากูนะครับ เกิดปี 1996 อายุ 26 ปี ส่วนอีกคนหนึ่งคือแอนดรูคาโร คนนี้ก็ต้องบอกว่าคุณหูแอนดรูคาโรนะครับ คุณหูคุณตากันก็คือว่าคาโร ของลิเวอร์พูลแล้วก็เคยเล่นให้กับ นิวคาสเซิลนะครับ ก็ต้องวัดกันนะครับ แนวรุกของทั้ง 2 ทีม ไม่ว่าจะเป็นทาฮิวชอง หรือว่าทรอยดินี่ วันนี้จะพบกับ เมดิเย ยากู แล้วก็แอนดรูคาโลนะครับ วันนี้ผมต้องบอกว่า WhoScored ไม่ได้มีว่าให้ใครชนะนะครับ แต่ว่ามี forecast เหมือนกันว่าเบอร์มิงแฮมเนี่ยน่าจะขโมยฟุตบอลจากฝั่งของข้ามได้บ่อย very likely เลยสำหรับผมนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า บอลในบ้านมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แล้ว rate เปิดมาต้องบอกว่าราคาเบอร์มิงแฮมมาต่อราคาปอด้วย ยอมรับโดยตรงนะครับว่าชอบเรดดิ้งมากกว่า ถึงแม้ว่าวันนี้จะเล่นที่สนามเซนดู เบอร์มิงแฮมอาจจะได้เปรียบนะครับเล่นในบ้านแต่ว่า rate ราคาปอออกได้ 2 หน้า นะครับเบอร์มิงแฮมตามเรดดิ้งอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าเรดดิ้งจะเล่นเกมเยือนแพ้เยอะนะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นปัจจุบันก็ฟื้นละ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2 เกมหลังสุดที่เจอเบอร์มิงแฮม ชนะมา 2 นัดติดเลยเบอร์มิงแฮมเกมล่าสุด ไปเยือนก็แพ้เสมอแบล็กพูลก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านก็แพ้ซันเดอร์แลนด์มานะครับ เรดดิ้งของผมเนี่ยต้องว่าเกมเยือนเจอฮันก็ชนะมา 2-1 กลับมาเล่นในบ้านเจอโคเวนที่ ชนะ 1-0 นะครับ ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมวันนี้ให้รองเรดดิ้งทีมเยือนด้วยราคาปอเชียร์เรดดิ้งได้ครับคู่ที่ 2 นะครับเซกุนดาดิวิชั่นเวลาตี 3เหมือนกันวันนี้ที่ 3 ฮิโรโดโรโรดริเกสโลเปสนะครับเตเนริเฟ่ จะพบกับอันดอราซีเอฟนะครับด้วย rate เปิดมาเตเนริเฟ่ทีมที่ผมชอบให้ประจำเลยนะครับ rate เปิดมาเจ้าบ้านด้วยราคาปอ มีสำนักเดียวนะครับคือคราวที่ rate ราคาต่อ ครึ่งลูก over under อยู่ประมาณสัก 2 ลูกแล้วก็ลูกครึ่งครบ 2 นะครับ คู่นี้ก็มีโอกาสออกเสมอเหมือนกันใครจะวัดวัดได้นะครับ ชำระทีมเยือนอยู่ประมาณ 2 ต้นๆไม่ใช่นะครับชำระเจ้าบ้านอยู่ประมาณ 2 ต้นๆแล้วก็ทีมเยือนถ้าชนะนะ FT 1-2 อยู่ประมาณสัก 3 ปลายๆ4ก็มีนะครับถ้าเสมอจ่ายอยู่ 2 ปลายจนถึง 3.1 นะครับ เตเนริเฟ่อยู่อันดับ 15 เลยนะครับส่วนอันดอร่า CF อยู่อันดับที่ 9 เจ้าบ้านวันนี้ต้องบอกว่าเล่นมาแล้ว 20 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 8 มี 24 แต้มอยู่อันดับ 15 นะครับเล่นในบ้านอย่างเดียว 10 เกมชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับถือว่าแพ้น้อยนะครับ ส่วนอันดอร่าเนี่ย 20 นัด ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับมี 28 แต้มนำเตเนริเฟ่เจ้าบ้านอยู่ 4 แต้ม นะครับอันดับที่ 9 เล่นเกมเยือนอย่างเดียว 10 เกมต้องว่าชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับ ถ้าวัดกันตรงนี้เนี่ยเตเนริเฟ่ได้เปรียบเลยเพราะว่าอันดอร่าต้องบอกว่าเล่นเกมเยือนผลไปทางเสมอกับแพ้นะครับส่วนเตเนริเฟ่ในบ้านเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับแพ้แค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับพวกเขาสถิติการพบกันไม่มีให้มองนะครับแต่ว่าวันนี้เตเนริเฟ่ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครมา 2 นัดติดแล้ว สถิติภาพรวม 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 นะครับแพ้ 5 เอเชียนคัพ ทำเงินจาก 10 นัดนะทำเงินได้ 4 ครั้งเสมอ 1 บอลต้องบอกว่าเป็นบอล under นะครับ 10 เกม over ไป 4 ครั้ง under 4 ครั้งเสมอ 2 นะครับทรงๆตรงนี้เนี่ยชอบ under มากกว่า เกมล่าสุดเตเนริเฟ่เสมอกับเบียเรอัลทีมเบมา 2-2 นะครับ ไปเยือนด้วยราคา ต่อเสมอ เสมอมา 2-2 ไม่หลุดนะครับแล้วก่อนนั้นเล่นในบ้านเฉือนชนะอาราเบสมา 2-1 นะครับเลทเสมอเหมือนกันสถิติถ้าดูเตเนริเฟ่ในบ้านอย่างเดียวดูดีเลยนะครับ ชนะ 5 เสมอ 2 หลุดแค่ 3 เกมเท่านั้นเอง ส่วนทีมเยือนอันดอร่าต้องบอกว่าไม่ชนะใครมา 3 นัดติดแล้ว แล้วก็เป็นบอล under มา 4 เกมติดเลยนะครับ เกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอเลกาเนสมา 1-1 วันนั้นเลทต่อราคาปอหลุดนะครับ ก่อนหน้านี้ไปเยือนฮูเอสกาแพ้มา 1-0 เตะมุมต่ำหมดเลยนะครับ แพ้ 1-0 เลทเสมอก็เอเชียนแคปหลุดแล้วก่อนหน้านั้นนัดที่ 3 เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมต้นเดือนนะครับ อันดอร่าเล่นในบ้านแพ้กับ CF คาทาเกนามา 1-0 เตะมุม 6-0 เหมือนจะดูดีนะครับแต่ว่าไม่คมจบไม่ได้เลทเล่นในบ้านต่อปอหลุดนะครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่า 10 นัดหลังสุดของอันดอร่าเนี่ยจะเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 6 ครั้งแพ้ 3 เสมอ 1 เอเชียนคัพทำเงินได้หมด 5 ครั้งเสมอ 1 แต่ว่า 3 เกมหลังสุดบอลไม่สวยนะครับสู้ทีมเจ้าบ้านอย่างเตเนริเฟ่ยังไม่ได้นะครับ วันนี้ผลต่างประตูได้เสีย 5 เกมหลังสุดถึงแม้ว่าเตเนริเฟ่จะติดลบแต่ว่าทำได้ 5 ประตูเสีย 11 นะครับติดลบ6บวก 1 ส่วนอันดอร่าเหนียวพอสมควรนะครับ ทำได้ 6 เสีย 3 นะครับบวก 3 ยิงประตูเฉลี่ย 1.2 ประตูนะครับเอเชียนครับในบ้านนะเตเนริเฟ่เลยต่อครึ่งลูกเลยนะครับไม่ใช่ราคาปอด้วย 5 เกมหลังสุดทำเงินได้ 3 ครั้งเป็นบอล ปลายปีกับปีนี้นะครับส่วนอันดอร่า rate รองครึ่งลูกนะครับทำเงินได้ 2 จาก 5 เกมหลังสุด เตเนริเฟ่เมื่อกี้ให้บอลต่ำไว้ใช่ไหมครับแต่ถ้ามาดูด้วย odds ราคา over under 2ลูกเนี่ยยังไม่เคย under มา 5 เกมติดเลยนะครับด้วย rate 2ลูกนะ ในราคาปีนี้หมดเลยนะครับส่วนอันดอร่า rate 2ลูกเนี่ย ถ้าเป็นบอลราคาปีนี้ under 2ครั้ง ดิว2ครั้งแล้วก็ over เกมเดียวนะครับ เกมหน้าเตเนริเฟ่จะ ไปเล่นโกปาเดเล เยือนนะครับเจอปอนเตเบดราก่อนจะกลับไปเล่นเกมเยือนในเกมลีกเชกุน่าอีกนัดหนึ่งคือเจอมาราก้านะครับก็ต้องบอกว่าเตเนริเฟ่วันนี้เล่นในบ้านได้เปรียบควรที่จะกลุ่มชัยชนะให้ได้ส่วนอันดอร่า เกมหน้าจะไปเล่นเชกุน่าดิวิชั่นเลยนะครับในบ้านเจอเรอันโอเบโด นะครับวันนี้ก็ถือว่าเบาๆมีโอกาสเสมอเหมือนกันนะครับสำหรับทีมเยือนอันดอร่าโดยเฉพาะยิ่งฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับวันนี้มาเยือนไม่น่าพลาดนะครับเตเนริเฟ่ ในบ้านเพิ่งชนะอาราเบสมาแล้วก็ไปเยือนเบียเรอันบีเพิ่งเสมอมานะครับฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมนะครับ อันดับอยู่อันดับ15ตามอันดอร่าอยู่ก็จริงแต่ว่าแต้มตามแค่4แต้มวันนี้ rate ราคาต่อเจ้าบ้านราคาปอเชียร์ได้นะครับให้เชียร์เตเนริเฟ่ต่อราคาปอด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลครับผมเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกรอบหนึ่งเลยครับวันนี้ผมให้แค่2คู่เพราะว่าบอลลีกอื่นถือว่าเป็นลีกต่ำมากไม่อยากให้ทีเด็ดไม่ค่อยมี detail ให้เพื่อนๆวิเคราะห์ตามตัวเลขให้ดูด้วยนะครับคู่แรกศึก EFL Championship นะครับชอบเรดดิ้งต่อราคา ลองราคาปอเชียร์ได้นะครับ คู่ที่2เชกุนดาดิวิชั่นนะครับชอบเจ้าบ้านเตเนริเฟ่ rate ราคาต่อสักราคาปอเนี่ยเชียร์เตเนริเฟ่ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ดประจำวันนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบอลเด่นของพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีพรีวิวเส้นทางการมาได้แชมป์ของ ต้องบอกว่าบอลวันอาทิตย์เพราะว่าบอลคู่ชิงนัดบอลโลกเนี่ยเตะกันวันอาทิตย์เดี๋ยวจะมีพรีวิวก่อนก็คือเส้นทางการเข้ามาสู่รอบ final ของทั้ง2ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาที่ นำมาโดยเรียเนลเมสซี่นะครับจะเป็นการปิด ท้ายในการค้าแข้งในส่วนของการเล่น ฟุตบอลทีมชาติของเมสซี่ที่สวยหรูหรือไม่หรือว่าจะเป็นฝรั่งเศสของดิเยเดชองที่จะสามารถป้องกันแชมป์ได้ อีกหรือไม่ที่กาตาร์นะครับแล้วจะเป็นการที่ทำให้เอ็มบัปเป้ ลุ้นเหมือนที่ผมเคยร่ายไปในเกมหน้านะครับ ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะฉลองอายุครบ 24 ปีด้วยการกอด ถ้วยฟุตบอลโลกเป็นครั้งที่ 2 ของชีวิต ไว้หรือไม่ต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับเล่นอยู่ในปารีสแซงต์แชร์แมง ในตำแหน่ง forward ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นปีของปารีสแซงต์แชร์กแมงจริงๆนะครับปีนี้ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ